สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งและสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชบาบ้านทุ่ง Channel ค่ะ ถ้าพูดถึงแม่นมติ๋มคงไม่มีใครที่จะไม่รู้จักแม่นมติ๋มกันนะคะ แม่นมติ๋มหรือแม่ติ๋มกุสุมานี่แหละค่ะ แม่ติ๋มคนนี้นะคะที่ได้ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเริ่มเข้ามาสู่วงดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่ติ๋มก็ได้ดูแลทุกเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งเลยค่ะ และวันนี้ความเปลี่ยนไปของแม่ติ๋มก็คือเรื่องชบาเองก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะสำหรับการแต่งตัวของแม่ติ๋มและวันนี้ แม่ติ๋มแต่งตัวมาแบบเซอร์ไพรส์ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันได้ในคลิปนี้นะคะ
เบิ่งตาหากว่าว่าล่ะคุณแม่ถูกใจฟังเด็กแม่
โอ้ย
จอบอยู่
จอบอยู่
ปากแม่แบบว่า
กล้องนี่
ลาบอทันมาอยู่ลา
แม่ ผมก็เสียว่าเห็นเป็นตาที่อยากได้เนี่ย
เห็นหงมาล่ะ
โอ้
สิใส่แต่งหน้าบ่คะมาแล้ว
ใส่กัน
ใจแต่งหน้า
สองช่องคนนี้เท่านี้โอ้
โอ้ย
จะช่องใดเป็นช่องใด
จะคอยทายยังอีหลามาแล้วบ่
มาแล้ว
นี่ลาไปน้ำพรการใช่
บอกว่าไปยัง
สวัสดีค่ะ
อยู่ในตานี่นะ ตาด
แต่งตัวมาว่าเก่งใจตุ้มสีแมงวันกล่องนี่เลยเนาะโอ้ยจังงูเห่าเลยนะ
ต้องยังก่อน
จังงูเห่า
ยังอีกกันเนี่ย
มันเกินไปแล้วนะแม่มันเกินหน้าเกินตาลูกแล้วนะหาเนี่ย มันเกินหน้าลูกแล้วนะเนี่ย
ใส่หน่อยสิ
อ่ะบุอยู่มาถึงขึ้นเนี่ยเด้อจ้ะ
โอ้ยบ่มีค่ารถขอค่ารถจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยจ้ะเดี๋ยวเอา
ยังไม่ลงไลฟ์เหรอ
ติ๋มติ๋มนะพี่น้องว่าพี่ประจักษ์พี่ประจักษ์
น้องยังค่ะนี่น้องยัง
น้องอุ้งอิง
อุ้งเต็ม
อุ้งอิงค่ะ
เอาซื้อคือซื้อมาคือคู่สอนล้ำข่อยแท้
อ๋อบ่ว่ามันอันนั้นคล้ายๆกันซื่อบ่
ออติ๋มแมน
อาจารย์ติ๋ม
มื้อนี้สิแม่นเล่าล่าวะเราได้บอกบอดบ่บู
บ่
บ่เห็นเรามานำมื้อนี้
เห็นมาอยู่
ค่อยเห็นหน้า
แม่นมาติ๋มมาท่านเห็นมาอยู่
บ่
แต่ว่าอุ้มติ๋มนี่
เอาอีหลาหูจักอยู่บ่
อีหลากับใครเครื่องอยู่ที่ฉันร้อน
พาดขนาดจุดยั่วยังร้อนเด้นี่สมือบ่ฮ้อนเด้ไปเดินตลาดยัง
ตลาดอยู่ไหน
ตลาดของกินอยู่ข้างหน้า
ไปเดินตลาดสิปะ
เรียบร้อยนะครับพี่น้องขอบคุณน้องเฉินหลงนะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังสิสอนล่ำพี่น้องเอ้าเฮ้เฮ้ฟอนละเพิ่นฟอนละเพิ่นเฮ้เฮ้ เอ๊ะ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  เอาได้อยู่ตัวละ เอาคืนคืนคืนจะเอาหมุนหมุน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
ดีค่ะ
บังคู่บังคู่บังคู่
ก็ดีดีด้วยดีไหม ดีได้เสีย โอ้ยน้อง
โงปาบาใบ
รู้สึกมีความสุขความสุขเวลาใส่สุดเงาะ
เว้าเบิ่งมางามแท้
ได้ปล่อย
ลองเป็นบ่
งามแท้เลย
ถอดแล้วบ่จ้า
นางเปกับบ่เป มีแฟนแล้วเบ้
เอาไว้จ้ะ
น้องรถเจเน่
อย่ามาปากค่ะ
แอ
สระเอ
แอคือกัน
อย่ามาปักเป๊ะ
อย่ามาปากเวน้องน่ะมีสาเวแล้วล่ะ
มีแล้วอายกับบ่เวเอาเออขึ้นลงดิอายกับสิเอ
แม่จังสี่ ภาษีน้องเกินเว
เอา
บ่ทันจบอยู่
เออท่านได้จบครับ
ถึงสามีสิผู้แม่
เออลงได้อยู่เด้อล่ะ
โน้ตปลาบ่าแบกใจเดียวแน่
อายกะฮักแก
ไปหาคนอื่นที่แปร พูดมาก
พูดมาปั้มดีไหมแหละ
เอาเลย
โอ้ย
ก็ลองมาถ้าพี่อยากเล
ได้ได้ได้เด้อล่ะได้เด้อล่ะ
ได้ได้มนต์รักสระเอ
เออซื้อเพลงมา
มนต์รักสระเอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชบาบ้านทุ่ง Channel กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ